ลิงมารอพักหนึ่งปุ๊บ แล้วมันก็เตะสไลด์เตะคนลงตึก
อ๋อมันเออ ที่เดิมใช่ไหมพี่
หืม
ที่เดิมใช่ไหม
อ่าเอาหาที่ที่มันไปใกล้ๆรถบัสนะ
มันใกล้สุดแล้วพี่
โอเค โอ้ โอเค
มีเสียงโทรศัพท์ด้วยอะไรนะ
อืม
นี่คืออะไรเสียงโทรศัพท์
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
มีถังนะ
เอาเลยเอาเลย เดี๋ยวผมจะยึดธงก่อนเพื่อนเราไปเอาดาบอยู่ thank you
ติดเลย น่าจะไม่มีคนแล้วมั้งผมไปวิ่ง quest นะพี่
เอาเลยเอาเลย quest มันอยู่ใกล้ๆตรงนี้เองข้างบน มันจะเป็นเสาอะฮะ เอาไปทิ้งทิ้ง โอ้ตกใจหมด
สี่อันตรงนี้แล้วก็มาเมกาเราควรจะไปเมกาก่อนใช่ไหมพี่
อ๋อ
เพราะเมกามันอยู่ริมมุมแล้ว
อ๋อแล้วแต่เพราะตอนที่เราทำรอบรอบละครั้งกับพี่บิ๊ก
อ๋องั้นรอบเราฟังก็ได้
แต่ถ้ามันถึงก็ไปถึงใกล้ก็ไปแวะทำ ดูทิศทางของวงอะ ช่วงนี้เรารูทของอะไรกันก่อนเลย โอเค
อะไรอะ
เพื่อนเรากำลังเห่อใช้ไอ้นั่นอยู่ คนเหรอ
อะไรอะ ไม่ มันคืออัปเดตใหม่ๆอะพี่อ๋อ ไอ NPC
อ๋อ
NPC ปลาพี่อะ
อืม วันนี้เราจะพังทั้งเมืองเลยใช่ไหมเนี่ย ดูดีได้อะไรใหม่ก็โอเค ดับกระสุนจากพวกโดรนในนี้ได้นะแต่น่าจะเริ่มเกลี้ยงแล้วล่ะ เสียดายมันเอา ป้ายบอลตี้ออกไป อาจจะมีบั๊กอะไรสักอย่างละมั้งมันเลย เอาออกไปก่อน เหมือนทีโอตอนนี้ คิดถึงป้ายบอลตี้มากเลย ไอ Exotic ระเบิด Assault Rifle ใครจะเอานะผม สุ่มมาได้
ไม่มีใครเล่นผมเล่นนะ
เอาเลย
ครับ แบบ ขาดอย่างเดียวเลยตอนเนี้ยกระสุน
อืม โอ้ย เขาจะพังทั้งเมืองจริงๆนั่นแหละเราว่า โล่งแล้วเนี่ย
ไม่มี quest ด้วยนะ ผมก็นึกว่า quest ไอ้นะ ยี่สามจะได้แน่นอน
หืม
quest ว่ายน้ำอ่ะ
ทำ มันจะอยู่ใน part สุดท้ายอ่ะถ้าปลดถ้าทำ part 3เสร็จอ่ะ12 quest อ่ะ part สุดท้ายจะปลด ถ้าปลดแล้วก็นัดไล่ทำเลย quest โคตรง่ายเลย part สุดท้าย ทำแต่อย่าง ขอบคุณคนขับรถบัส3ครั้งเนี้ย ว่ายน้ำจุดแคมป์ไฟ1ครั้ง ตกปลา1ครั้ง ย้ายจุดดีกว่าไม่ไหวแล้วอยู่ที่เกินนานเกิน
ผมเหลืออะไรนะตอนนี้
อ๋อ
แคมป์ไฟแล้วก็ search ice machine cooler
ก็ไอแมชชีนก็ไอกระป๋องนั่นไงกระป๋องน้ำที่มันเป็นไอที่มันเป็นถังน้ำแข็งอะ ในเมืองนั้นมีนะ
วิธีบิกินี่อ๋อ ต้องได้กุญแจ
อืม ไอ้กุญแจได้เปิดครั้งครั้งละ แมตช์ละ1ครั้ง
แล้วหนึ่งครั้งสองรอบ
ใช
เอ้ย
ชื่อใครเนี่ย
่ อันนี้เป็น NPC ฮะ NPC ปลา พวก NPC นี้จะสุ่มเกิดตามจุดต่างๆของแมป กระจายกระจายกันไป ผมว่าจะไปเมืองข้างหน้าหน่อย
เออไปเข้าหนึ่งเรื่อง ไม่เอาเหรอ
หืมเอาส่วนเต็ม
เพื่อนเราอะ
เขายังทำลายเมืองอยู่เลยอ่ะ โอ้ย
ไม่ต้องจัดแล้วนะพี่
คุณเพื่อนกดหน่อยสิคุณเพื่อนอยู่ใกล้เลยนะคุณเพื่อน <laughs> กดหน่อยคุณเพื่อน คุณเพื่อนกดหน่อยโว้ยกดหน่อยฮะ สีม่วงแน่เลยไม่เอาไม่เป็นไรเอายาเทพก็ได้
มันทำ quest นะไหนเข้าของ
อืม มันจริงๆหลังเดียวก็เหลือแหล่แล้ว
เออเดี๋ยว
ม่วงละ ไม่มีที่คุ้มกันบอกเลยนะ
มันดีนะ
ไม่มีที่หลบแล้วนะ
<laughs>
<laughs> กอง กองกองละหนึ่งคนฮะ
เฮ้ยตรงนั้นมีคนของ
ดู โอ้ยตายแล้วบ้านเมือง
โคตร ทำลายล้างมาก
ไม่เนี่ยเราเตะไปนะพี่
หืม
ตรงนี้มีขุดอะไรไม่รู้ด้วยนะ
อ่าเป็น NPC ยืนอยู่เปล่า
ไม่ใช่เลยพี่น่าจะอัปเดตใหม่
เออเว้ยเว้ยอันนี้อัปเดต น่าจะเกี่ยวกับเรื่องแผ่นดินไหวอะ คงมีวิจัยเรื่องแผ่นดินไหวอยู่นั่นแหละ
ว่าตอบว่าอะไรคือการที่สุ่มปืนแล้วก็ได้ปืนเดิม
<laughs> เสีย perk ไปฟรีๆหนึ่งช่อง
เฮ้ย มีอะไรอ่ะ
พี่ชายเวลาสไนระเบิดอะ ข้างบน
เฮ้ยทำไมเราไม่เจอคนเลยวะ ไม่ใช่
เดี๋ยวก็เจอ
ข้ามเลย
ตอนนี้เรา เดี๋ยวก็เจอเดี๋ยววงมันก็เริ่มบีบมาแถวเราละ
แต่มันก็ยิงกันไม่เยอะเลยนะพี่ยังเหลือ46คนอยู่
อาจจะกระจายกันจัดๆเนี่ยเดี๋ยวก็ ค่อยๆบีบมานั่นไงจะพูดถึงมาแล้วตรงนู้น
อืม
วิ่งไปนู้น
เดี๋ยวเลยนะ ไอ้นั่นก็ยังไม่จบเลย
เวน
ไม่เล่นโซโล่วะ
เออ หึ
ดาวหนึ่ง
โอเคดาวสอง จะมีพวกอยู่บนหน้าผานะฮะ โอเค อ้าวบนหน้าผาก็ล้มแล้วโอเค รุดเลย
อยู่ มาแล้วเว้ย
คุณ โอ้ยตายอะ
กว่าจะมา
ข้างหลังเรากลับไปไม่ได้แล้วโล่งจัด
มันมีของแล้ว
นี่ได้กุญแจมาพอดี
มีคนบินมามีคนบินมา
ฮะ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 
อยู่ข้างบน
ที่ไหน
เขา
ไม่เจอฮะ
เอ๊ะตรงนี้มันมีอันนี้ด้วยเหรอพี่
ไม่ มันเพิ่งอัปเดตมาฮะ
อ๋อ เส้นทางหน้านะ
นู่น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 เจอละ
ไหน เราไม่มีแล้วกัน
ข้างล่างตรงนี้ก็มี โอเคแสดงว่าอีกที่หนึ่งเหรอ โอเคล้มละหนึ่ง
ไปนะ
อ่ะตียังไม่แตก ไล่เก็บที่เหลือก่อน
ตัวอยู่ไหนวะ
แล้วเอามาดู
เนี่ย
โอเคอีกคนหนึ่งอยู่นู้น
ผ่าน
โอเค ตัวสแกนผมหมดแล้ว ปืน flare อุตส่าห์ได้กุญแจว่าจะพานัดไปเปิดเอาตรงนั้นหน่อยกับอีกทางหนึ่งอ่ะเห็นหอคอยที่ไปซื้อดาบไหม
ได้พี่
จะไปตรงนั้นก็ได้
ผมหาซื้อเกาะก่อน ไม่อยากใช้ยาเทพตอนนี้
นู่นนู่นน้ำส้ม ไม่รู้ว่าเส้นไหนมันพาไปตรงนั้นได้อ่ะ
ไอ้ฝั่งนี้ก็พี่
ไอ้นู่นนู่นไปไอ้ตรงนู้นมันมีที่ให้ เปิดกุญแจฮะ
ไหน พี่หมายถึงพี่มาถึงนะถึงด้านข้าง
เฮ้ยเราโหนสลิงจากไปจากนี้ไปก็ได้ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเราโหนสลิงจากตรงนี้ไปฝั่งนู้นก็ได้ ตรงนั้นก็มีอ๋อใช่ใช่ตรงนั้นก็มีแต่แบบ เรามายึดธงตรงนี้ก่อนไง แป๊บนึงนะ
ได้ได้ได้
ปืนทองด้วยใครจะเอา ขอเอา SA submachine กันนะ เอาอีกแล้วเหรอ ลูกซองทอง
หาทุกอย่าง
มีลูกซองทองสองกระบอกนะ
ดาวจัดเลย ฮะ เฮ้ยจริงด้วย
อือฮึ เดี๋ยวผมพานัดไปตรงนู้นแป๊บนึงเดี๋ยวผมมา จะโดนยิงเปล่าก็ไม่รู้ โอ้วงมันบีบไปทางนั้นพอดีเลย แล้วมีคนยิงข้างหน้าด้วย ตรงนั้น อ่า กุญแจกุญแจกุญแจอ่ะ
ครับ
แอบไข่ไปเลย เฮ้ยมีลูกซอง exotic อันนี้เอา
มีตรงไหนเออ
ไม่โดน
วงบีบไปทางนั้นด้วยอะ
อ่า
ครับ โอ้
วงบีบแล้วนะพี่ อยู่ตรงนี้ วงกูได้แล้วอ่ะตอนนี้
มีคนอยู่ตรงนี้เปล่าวะนี่ ล้มแล้วหนึ่งอีกเหลืออีกคนนึง
เราควรจะชูมันไหมทีนี้
นึงนะ เหลือ
ก็เอาไปใช้ด้วยวะ
ที่นี้มันแน่นจัดเลยนะ
เดี๋ยวฉันจะบอก
หินแน่นเลยโอ้เขาก็มี
สามคน
เหลือ 3คน
เดี๋ยวแล้ว
แป๊บนึงนะพี่
วงบีบนะพี่
ที่ไหน
เข้าวงไหม
เข้าวงดีกว่า
เข้าวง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  โหเสียดาย
เมื่อกี้มันยิงเราอยู่ตรงนี้หนึ่งตีอะพี่ไม่รู้ว่าใช่ตีนี้ปะ
เหลือแค่เรากับมันแล้วฮะตอนนี้
ถ้ามันอยู่มันก็ต้องอยู่แถวข้างหน้าเรานี่เลย
อืม
อยู่ไหน มีอยู่ตรงนี้
นู่นนู่นนู่นอยู่ข้างบน ปราสาท
อุ้ยวงบีบมาทางนี้ด้วย เราหลบทางนี้ก่อนก็ได้ฮะเดี๋ยวเราหลบทางนี้ก่อนเดี๋ยววง โอ้ไฟมองไม่เห็นอะไร อีเวนไฟไหม้อ้าย
มีตัวกระแสตัวนึง น่าจะเป็นด้วย
อือฮึ มันเข้าไปอย่าเพิ่ง
เข้าวงกัน
ให้เพื่อนเรา <laughs> เดี๋ยววงมันบีบมาแถวนี้ฮะเรามาอยู่
วงไหนวง
standby แถวนี้ดีกว่า
เดี๋ยว มันไม่ใช่
ไอ้ lightsaber ก่อแตกแล้ว
ไม่ได้ มันจะผลักเราออกครับ จะออก
นะฮะ โอเคไอ้ lightsaber นั่นล้มละ lightsaber แดงล้มละ
ล้มหนึ่งแล้ว
เหลืออีกคนนึง
ได้
โอเค <laughs> โอเค